สวัสดีครับ จากช่องโรงสีขายหมูนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำ Pop It ไฟฟ้า รูปแบบใหม่นะครับ ผมจะปกติจะเล่นแบบนี้นะครับ เล่นแบบเป็นปุ่มกดนะครับ เราจะเล่นเป็น แบบใช้มือเป็นแป้นใหญ่ๆนะครับ เราจะขยายปุ่ม จะทำเป็น เครื่องใหญ่ๆนะครับ อันดับแรกเราถอดออกก่อนนะครับ นี่ครับเราจะถอดเอาเฉพาะแผงวงจรนะครับ ถอดเอาเฉพาะแผงวงจรแล้วดัดแปลงเป็น แบบใช้มือกดมือทุบนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม เพราะว่าแต่ละคลิปมันมีต้นทุนนะครับ นี่นะครับ ลอกออกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู เราจะบัดกรีตัวนี้ออกนะครับ เราจะใช้ไฟเป็นหม้อแปลงแทนนะครับ บัดกรีออกไปเลยครับตัวนี้ใช้ถ่านนะครับ ไม่ใช้นะครับจะใช้เป็นอะแดปเตอร์แทนนะครับ 4.5 โวลต์ 4.5 โวลต์นะครับ แกะถ่านออกไปเลย ลำโพงส่วนลำโพงเราก็จะใช้ขยายแทนนะครับ เป็นตัวขยายเสียง ส่วนแหล่งจ่ายไฟตัวนี้เป็น ขยายของ คอมพิวเตอร์เก่านะครับลำโพงคอมนะครับผม ตัวนี้ใช้ไฟ 12 โวลต์ในแผงวงจรนะครับ ผมจะทำเป็นภาคขยายด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาแปลงขาไฟมันครับ Modify ครับผม ปุ่มกดมันไม่สะใจนะครับ เรียบร้อยครับไฟ220นะครับ220เข้าขานี้แทนนะครับ บัดกีเข้าขาไปเลยครับ บัดกีหนาๆเลยนะครับอย่าให้หลุดนะครับ ครับผม ขูดอีกทีนะครับการช็อต นะครับการช็อตนะครับผม แล้วก็วัดเพื่อความชัวร์นะครับ เสียบปลั๊กไประเบิดเลยนะครับผมถ้ามันช็อตนะครับ อย่างนี้เป็นขดหม้อแปลงนะครับ ใช้ได้ครับ ไม่ช็อตนะครับได้อยู่ครับ นี่ครับ กี่ไมโครน่ะเล็กไปหรือเปล่า2,200 ไมโคร พอทนครับผมใช้ตัวนี้ไปก่อนครับ ติดแล้วนะครับผม ต่อไปผมจะใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ แปลงให้มันเหลือ 4.5 โวลต์นะครับ ใช้ตัวนี้เลยนะ เนี่ยนะครับ แปลงให้เหลือ 4.5 โวลต์ พอดีผมไม่มีสายไฟแดงดำนะครับผมจะใช้เป็นสายชีนแทนนะครับ ใช้เป็นสายทีนแทนนะครับ ปกติต้องใช้แค่แดงกับดำนะครับไม่เป็นไรครับใช้สายนี้ก็ได้ครับ หมดครับผมยังไม่ได้ไปซื้อครับใช้สายชีแทนเป็นสายไฟนะครับ ดูระยะความห่างนะครับ ตรงนี้อยากจะจัดยาวหน่อยนะครับ จัดยาวนิดนึงนะครับผม ไม่ถึงก็ดึงมาก็ได้นะครับ ฝั่งนี้ Input นะครับ มันจะเขียนบอกนะครับว่าเป็น Input กับ Output นะครับ ฝั่งนี้เข้า ฝั่งนี้ออก ตัวนี้เป็นตัวปรับ กระแสไฟนะครับ ข้างบน บวกข้างล่างลบนะครับผม ใส่บวกก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ใส่ลบนะครับ นี่ บัตรกีครับ ต่อให้ถูกนะครับ บวกกับลบนะครับ อย่าให้ผิดนะครับ ผิดแล้วเสียเลยนะครับ บัตรกีตรงถัง C เลยนะครับ ถัง C นะครับเนี่ย ที่เป็นขีดขีดขาวๆนะครับ จะเป็นขั้วลบนะครับผม ที่ไม่มีขีดจะเป็นขั้วบวก สังเกตง่ายๆนะครับ ก็บัตรกี ขั้วลบจะอยู่ด้านในนะครับ ยาวไปครับ เดี๋ยวช็อต ตัดสั้นๆเลยก็ได้ครับ อย่าให้มันขยับได้นะครับ การช็อต ขยับมากก็ช็อตนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเรามาปรับแรงดันไฟขาไฟออกนะครับผม เดี๋ยวเอาไม้ออกไปก่อน ขาไฟออกเราต้องการ 4.5 นะครับผม เราตั้งอยู่ที่ 10 นะครับ เล้งที่ 10 ใช้ไขควงแบน ปรับนะครับผม แต๊กแต๊กนี่สุดนะครับ หมุนซ้ายดูนะครับ ลงมาแล้วครับ หมุนซ้ายนะครับ 4.5 ตอนนี้7โวลต์นะครับลงไปอีกครับหมุนไปอีกครับ7 6 5 5แล้วครับ 4.5 ก็พอนะครับ นี่ครับ เพราะฐานมัน3โวลต์นะครับ3โวลต์1 1.5 2ก้อน3ก้อน2ก้อนเท่ากับ3โวลต์3ก้อนเท่ากับ 4.5 โวลต์นะครับผม หลังจากนั้นเรามาใส่ ใส่ตัวนี้นะครับ ใส่กับ pop it นะครับผม 4.5 โวลต์เราได้แล้วนะครับ ใส่ไปเลยครับ พันสักหน่อยอ๋อเดี๋ยวก็ขาดเดี๋ยวค่อยพันก็ได้นะครับ เดี๋ยวตอนประกอบครั้งเดียวเลย วันนี้เราทดลองก่อนเรายังไม่ต้องไปเก็บสายอะไรนะครับ ใส่ไปก่อนครับ นี่ ทดสอบเปิดเครื่องก่อนนะครับเสียบปลั๊กครับไม่ระเบิดนะครับตุ้ม ติดแล้วนะครับผม